ในพิธี รับพระราชทานปริญญาบัตร ของบัณฑิตมหาวิทยาลัยนเรศวร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับผม ศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริเกษมศิริลักษณ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ ขอแสดงความยินดีและชื่นชม ในความสำเร็จ ของพวกท่านทุกคน มาณโอกาสนี้นะครับ เราทราบกันดีอยู่ว่าณ ปัจจุบันท่านต้องอยู่กับการดำรงชีวิต ในรูปแบบใหม่ อันเกิดจากเหตุสองประการนะครับ คือหนึ่ง เรื่องของโรคระบาด และสอง คือเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ในลักษณะที่เป็น disruptive technology เพราะฉะนั้นเอง บัณฑิตคงต้องมีอาวุธ มี ความสามารถที่จะดำรงตนอยู่ในโลกวิถีใหม่ได้อย่างชาญฉลาดนะครับ กระผมจึงอยากฝากข้อคิด นั่นก็คือเรื่องของ การอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพต่อผู้อื่น การรับฟัง การนำมาไตร่ตรอง การเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ใหม่ๆ จะเป็นอาวุธที่สำคัญ ที่จะทำให้เราสู้กับคนอื่นได้นะครับ ที่สำคัญ เมื่อเราสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นด้วยการเคารพผู้อื่น เราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นตอบแทนนะครับ ในโอกาสที่บัณฑิตแพทย์ที่จบการศึกษาไม่ว่าจะจบจากที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร จากศูนย์แพทยศาสตร์ชั้นคลินิก เราถือว่าเราคือหนึ่งเดียวกันนะครับ ปัจจุบันเรามีนิสิตน้องใหม่ รุ่นที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ แล้วก็มีนิสิต Strengthening Track รุ่นที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นคณะแพทย์ที่ดำรงคงอยู่ถาวรมายาวนานถึง ยี่สิบหก ปี ท่านคือหนึ่งในบัณฑิตที่จบจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งมีเครือข่ายมากถึง หก แห่ง เพราะฉะนั้นแล้วจงใช้จุดแข็งอันนี้ในการที่จะสร้างเครือข่าย สร้างกัลยาณมิตร เพื่อให้เราสามารถทำงานใหญ่ๆ ทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ได้อย่างมั่นคงถาวรนะครับ อย่างหนึ่งที่บัณฑิตแพทย์รุ่นใหม่อาจจะต้องจำเป็นต้องให้ความสำคัญและใส่ใจอย่างมาก ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต เรื่องของการดำรงชีวิต ในฐานะของแพทย์ที่ทำงานเพื่อปวงชนนะครับ ระบบของการทำงานที่แท้จริงแล้วท่านจำเป็นอย่างยิ่งแล้วครับ ที่จะต้อง หวนนึกถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ การดูแลชีวิตคนไข้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อามิสินจ้างหรือเงินทองต่างๆ หรือสิ่งเย้ายวนอื่นๆ เป็นเพียงองค์ประกอบนะครับ ถ้าท่านสามารถที่จะเป็นหมอที่ดี ทำงานเพื่อคนไข้ทำงานเพื่อให้ประชาชนเกิดความรักและศรัทธา อีกสักหน่อยท่านก็จะมีชื่อเสียง อีกสักหน่อยท่านก็จะมีความสมบูรณ์ในชีวิตเองโดยไม่ต้องเร่งร้อนในการที่จะไปหาเงินในการที่จะไปทำเรื่องต่างๆที่เป็นลักษณะของการคิดเพียงระยะสั้นนะครับขอให้มองยาวๆแล้วมองไกลๆการทำผิด แม้เพียงครั้งเดียวถ้าเป็นความผิดร้ายแรงก็ไม่อาจหวนกลับมาสู่จุดเดิมได้แล้วนะครับ จงยึดมั่นในคำของพระราชบิดาให้มั่นคงนะครับว่า เห็นประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง นี่คือสิ่งจริงนี่คือเป็นเรื่องจริงนี่คือสิ่งที่ ไม่มีวันตายนะครับขอให้ท่านได้ดำรงสิ่งเหล่านี้เอาไว้และขอให้เส้นทางในชีวิตการเป็นแพทย์จงประสบผลสำเร็จและก็ มีความโชคดีตลอดไปครับ ขอบคุณครับ